มาไลฟ์ช่วงเช้ามืดของวันที่ เจ็ด ธันวาคมให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันค่ะสำหรับหนุ่มสุดติสท์แน็กชาลี ที่ช่วงนี้ก็ได้ออกมาเผยว่าอยู่ในช่วงมุ่งมั่นตั้งใจทำเพลงให้กับน้องๆอยู่ค่ะ
ความน่ารักในการไลฟ์ครั้งนี้ก็คือ การปรากฏตัวของขุยอัน ซีอีโอสาวคนสวยที่แวะมาตรวจงานและส่งกำลังใจให้กับหนุ่มแน็กชาลี ด้วยข้อความน่ารักน่ารักและสติกเกอร์ของขวัญค่ะ ซึ่งขุยอันก็เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าใครไม่นอนก็เรียกรอยยิ้มจากแฟนๆ เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจค่ะ ย้ำให้เห็นถึงความซัพพอร์ตที่ดีระหว่างเขาทั้งคู่ โดยในระหว่างไลฟ์แน็กยังพูดถึงมุมมองการทำงานและความตั้งใจในการสนับสนุนคนมีความสามารถค่ะ โดยเขาเผยว่าผมไม่ได้พาใครทุ่มตังหรืออะไรพวกนี้ ทุกคนมีความสามารถ ใครมีความสามารถผมก็อยากร่วมงานด้วย ต้องคิดถึงมุมนี้ด้วยนะ มันเป็นโอกาสที่ตัวผมก็อยากได้ มีโอกาสร่วมงานกับน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนด้วยได้มีการไปแล้วจับคู่อะไร
ไม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไม่มีใครเดาได้ว่าผมรู้สึกดีกับใครที่สุด
เพราะ
ชอบใครสุดคนไหนคนนี้ หรือข้างนอก ผมอยากให้ทุกคนดูให้สนุก ทุกคนอยากจะมาแสดงความสามารถจริงๆ
ตอน <laughs> ใครยังไม่นอน ตอนตอนถ้าเป็นตอนนู้นเนี่ยเวลานี้เป็นเวลาที่แบบว่าโอ้โหทุกคนคือแบบว่า เป็นเวลาที่สำหรับผมเนี่ยเพิ่งเป็นเวลาที่แบบเริ่ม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 ต้นเองนะตอนนั้นอะตอนนู้นตอนนู้นน่ะนะ ผมไม่ได้พาใครไปทุ่ม ทุ่มตังหรืออะไรพวกนี้ละมันเป็นอะไรตอนนี้มันเป็นแนวแบบว่าอ่าทุกคนมีความสามารถใครมีความสามารถผมก็อยากร่วมงานด้วยต้องต้องคิดถึงมุมนี้ด้วยนะครับว่า ว่ามันเป็นโอกาสที่ตัวผมก็อยากได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องๆเพื่อนๆหลายคนด้วย มันไม่ได้มีการไปแบบว่าจับคู่อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ไม่มีใครเดาได้ <laughs> ไม่มีไม่มีใครเดาได้ว่าว่าผม รู้สึกดีกับใครสุดชอบใครสุดคนไหนคนนี้หรือคนข้างนอกอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่น่ะแบบที่ผมบอกเนาะอืม <laughs> ไม่รู้ไม่ชี้ ขุยอันร้องเพลงอะไร <laughs> ต้องต้อง จับผมแล้วเสียบุคลิกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเสียมาทั้งทั้งทั้งปีแล้วหลายปีแล้ว จะมีน้องๆน้องๆที่ อย่างวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์กับ ไลฟ์ขาย แคบหมู เนาะถ้าใครที่ว่า อร่อยก็ค่อยซื้อซ้ำมีซอสทำอาหาร แล้วหลังจากพรุ่งนี้ทำอะไรไหมพรุ่งนี้น้องทำเพลงก็เข้าวนๆอยู่เท่านี้แหละแล้วก็อีกวันก็ ก็ทำ อีก อ่าอีกวันหนึ่งวันที่ไลฟ์วันที่ไลฟ์โคเรียดองอีกประมาณวันสองวันเนี่ยก็ จะมีให้น้องๆมาเล่นดนตรีด้วย จะได้แบบว่าสบายๆก็ผมตอนหลังเนี่ยอาจจะแบบว่าเล่นดนตรีสดเยอะหน่อยเพราะว่าผมชอบผมก็ถือว่าเป็นการฝึกร้องเพลงไปด้วยนะครับผมก็จะพยายามเดี๋ยวเรียงเพลง น่าฟังน่าฟังร้องกันเพราะว่า บอกตรงว่าผมตอนนี้ก็แต่งเพลงเขียนเพลง มีทั้งเพลงที่เดี๋ยวจะทำขอบคุณเพื่อนๆด้วยแล้วก็เพลงที่กวนตีนเพื่อนๆด้วยก็มี เพลงแบบตลกๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองฟังกัน น่ารักน่ารักเนี่ย อืม <laughs> อะไร เอ็ม ซี อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ หืม <laughs> นี่คนตอนนี้น่าจะ อะไรวะ คืออะไรวะเพื่อนๆ cover เพลงจีนเต็มๆหน่อย ยังไม่เก่งขนาดนั้นครับว่าเดี๋ยวจะทำให้ได้เป็น ฮุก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  นักเก๋เล่น เอ็ม วี ไหม <laughs> ไว้เดี๋ยวหา เอ็ม วี มาหมอให้ ตอนนี้ต้องบังคับน้องขุงขิงนะครับน้องขุงขิงนี่พรุ่งนี้ก็น่าจะมาด้วยนะก็คือ ให้น้อง ให้น้องบังคับผม บังคับให้อย่างน้อยร้องเพลง ท่อนฮุกอาทิตย์ละเพลงก็ยังดีอืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเวลาพอผมเข้าเมื่อไหร่ห้าสี่สามสองทำงานปุ๊บอะมันก็อาจจะเป็นอีกอีกโหมดนึงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่าขอโทษน้องๆด้วยที่ว่าที่ว่าเวลาขอโทษเพื่อนๆด้วยที่เวลาพอเริ่มทำงานเนี่ยก็จะเป็น เครียดไม่ได้เครียดหรอกแต่เป็นคนจริงจังมากเวลาทำงานเพราะว่าเราจะคุมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะก็จะจริงจังมาก หลังกล้องก็จะเป็นอีกแบบนึงเวลาสมมุติว่าการการคุมกองถ่ายเนี่ย ไม่ไม่ได้ง่ายนะครับผมขอให้ทุกอย่างราบรื่นก็สำหรับน้องก็อย่างฮาจองก็จะมีเพลงที่ ร้องกับผมด้วยแล้วก็ร้องกับน้องๆด้วย ก็อยากทำให้ดีที่สุดนะครับได้เจอคนเก่งๆก็รู้สึกมีความสุขนะครับดีใจ ที่ทำงานกัน อืม บอกเลยว่า โอกาสประสบความสำเร็จด้านเพลง ไม่มีนะครับน้อยมาก ไม่ต้องคาดหวังกันนะเพื่อนๆผมบอกดักไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลายคนคาดหวังผมบอกเลยว่า ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับที่ว่ามันจะแบบว่าจะดังตุ้มตามแต่สิ่งที่มันจะได้ก็คือ เพื่อนๆดูก็น่าจะบางคนน่าจะมีความสุขในการได้ได้ดูได้เห็นได้รู้สึกสนุกกับการดู อืม จินร้องคู่ชิงเหออืมให้น้องๆได้เจอกันก่อนให้น้องๆได้เจอก่อนให้น้องได้ได้เจอได้ได้มั่นใจในการเจอกันก่อน น้องๆพี่ๆนะบางคนก็โตกับผมด้วยนะครับผม ให้น้องๆพี่ๆได้ได้เจอกันก่อน แล้วก็เราค่อยๆดูว่า เคมีใครเข้ากับใครใครมีความที่ว่าพออยู่ด้วยกันปุ๊บน่ารัก กันได้แล้วก็เราค่อยๆลองคิดผลงานอะไรให้ถ่าย ถ่ายให้น้องๆถ่ายให้เพื่อนๆผมรู้สึกว่า บางทีผมดูที่เพื่อนๆทำ เอ ไอ อ่ะผมบอกนะเพื่อนๆทำ เอ ไอ กันมาเยอะนะผมชอบนะที่ว่าทำ เอ ไอ ตัวละครมีไอเบสเล่นนู่นไอเบสเล่นนี่ผม คนนู้นคนนี้เล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ้ามีโอกาส ใครอยู่แบบไม่รีบเกินนะเราจะ มาถ่ายด้วยกันถ่ายเล่นโดยที่ไม่ได้มีงานไม่ได้มีสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือ ไม่ได้มีเรื่องเรื่องเรื่องผลประโยชน์ที่มันเป็น เงินทองให้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่อง ความรู้สึกสนุกสนานมีความสุขตอบแทนกันไปตอบแทนกันมาน่ารักดีถ้าดูแล้วถ้าได้มีโอกาสถ่ายก็เดี๋ยวถ่ายถ่ายให้นะครับเดี๋ยวเจ้าทีมงานถ่ายถ่ายเล่นกัน <laughs> ครูบอลยุงดุไหม <laughs> บินครับบิน <laughs> บินครับที่ครูบอลบิน บินครับบิน บินบินบิน บินครับ อืม ผมผมบางทีผมผมไปอ่านอะไรหลายๆอย่างนะบางทีก็เราพิมพ์ไปแล้ว <laughs> พิมพ์ไปแบบกวนตีนกลับแล้วนะแล้วก็จะกดได้แล้วก็รู้สึกว่าอืมมันไม่ใช่เราเว้ยมันไม่ใช่เราก็รู้สึกว่าที่บอกจะปกปากหมงปากหมาอะไรออกข้างนอกก็คงจะไม่ไม่ได้ทำเพราะบางทีรู้สึกว่าพอทำมันไม่ใช่มันไม่ใช่เราจริงไม่ใช่คนดีนะแต่รู้สึกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอืมอยากจะลองปากนั่นแต่ว่ามันมันไม่ใช่เราไม่ใช่เราบางทีพิมพ์เนี่ยพิมพ์แล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์เนี่ยอยากจะกด ซัดไปบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ตลกตลกดีเรียกว่าฝึกความอดทนนี่อืมก็ถ้ามีโอกาสได้ร้องเพลงกับน้องๆคนไหนเนี่ยก็ก็ดีหมดอย่าไปมองว่าว่าว่าพวกเขา ไอ้นี่นะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมมีความสุขด้วยที่ได้มีโอกาสร้องเพลงกับน้องๆเพื่อนๆต่างชาติก็เป็นอะไรที่ มีความสุขมากนะครับมันทำให้เพลงดูมีความน่ารักมากขึ้นแล้วก็ ให้ดู การทำตัวของน้องๆนะครับเพราะว่า ถ้า คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะอืมก็ถ้าเขาไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเดือดร้อน ในเรื่องที่ไม่ได้เรื่องเรื่องจิตใจหรือว่าอะไรนะที่เราไปรู้สึกว่าอินในบางเรื่องมากเกินไปหรือเราไปแบบคาดหวังอะไรมากเกินไปให้มองว่าเนี่ยมันคือ ตอนเนี้ยรอบเนี้ยทุกอย่างมันคือออนไลน์จริงๆนะแล้วมันก็ เดากันไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้ เอาตัวไปเล่นกันเหมือนรอบก่อนๆนะก็ให้เพื่อนๆเปิดใจดู มอง หลายๆอย่างให้มันเป็นสนุกสนุก เครียดได้แล้วก็หายเครียดแล้วก็รู้สึกอย่าอย่าอย่ารู้สึกว่าแบบ กูไม่ชอบอะไรไม่ชอบปุ๊บแล้วก็ ทิ้งเกลียดผมเกลียดน้องๆไม่ไม่น่าเป็นแบบนั้นกันเพราะว่าตัวผม ผมก็ยังมีความสุขกับทุกคนอยู่ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักดูกันไปน่ารักน่ารัก ไม่ได้ทำให้ผมเดือดร้อนเราก็ไม่จำเป็นต้องไป รู้สึกไม่ดีกับใคร เขาเข้ามาด้วยความที่ว่ามีความฝันอยากมีความสามารถใช้ความสามารถแลกมาเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนี้นิดหน่อยอืม ขอบคุณครับ หนีก่อน ตีสี่เป๊ะ เจอกันครับผมก็วันเสาร์นี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับเป็นวันหยุดที่ สบายๆใครที่ พักผ่อนไปเที่ยวกับลูกๆไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับให้มีความสุขนะครับพักผ่อนกันเจอแต่สิ่งดีๆในทุกวันเดินทางขับรถปลอดภัยใครสุขภาพไม่ดีก็ขอให้สุขภาพดีไวๆหายป่วยหายไข้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยอยู่กันไปนานๆที่สุดเท่าที่เราอยู่ไปกันได้นะครับผม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ